สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วในวันนี้นะคะ เรามาเรียนกันในเรื่องของมาตราแม่กนนะคะ ก่อนเริ่มเรียนเราไปดูคลิปวิดีโอกันเหมือนเดิมค่ะ ว่ามาตราแม่กนนั้นนะคะ มีความหมายอย่างไรและมีคำใดบ้างนะคะ
มาตราตัวสะกดแม่กน สวัสดีค่ะน้องๆ หลังจากที่เราได้รู้จักกับนิทานกันไปแล้ว ในวันนี้มีปริศนาคำทายสนุกๆ มาให้น้องๆได้เล่นกัน พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย อะไรเอ่ย ไม่ใช่นก แต่บินได้สูงเหนือเมฆ คำตอบก็คือ เครื่องบิน คำถามต่อมานะคะ ฉันคืออะไร ปรุงในอาหาร เพื่อให้รสหวาน มดมันชอบกิน มาดูกันนะคะว่าตอบถูกกันหรือเปล่า เฉลยก็คือ น้ำตาล ฉันคืออะไร คนใช้คู่กัน กับยาสีฟัน ปากฉันสะอาดดี คำตอบได้แก่ แปรงสีฟัน คำทายต่อมานะคะ ฉันคืออะไร มีไว้หนุนนอน ล้มตัวพักผ่อน นอนหลับฝันดี ฉันก็คือ หมอนนั่นเองค่ะ คำทายสุดท้ายได้แก่ ฉันคืออะไร ขี่ได้ใช้ปั่น มีสองล้อนั้น ขี่กันไปมา เฉลยก็คือ จักรยานค่ะ น้องๆลองทายสิคะ ว่าคำว่า เครื่องบิน น้ำตาล แปรงสีฟัน หมอน และจักรยาน เป็นคำในมาตราใด มาดูกันนะคะ ว่าตอบถูกกันหรือเปล่า คำตอบก็คือคำว่า เครื่องบิน น้ำตาล แปรงสีฟัน หมอน และจักรยาน เป็นคำในมาตราแม่กนค่ะ แล้วน้องๆรู้ไหมคะว่ามาตราแม่กนคืออะไร มาตราแม่กนก็คือ มาตราที่มีนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกด เช่น ตะวัน มีนอหนูเป็นตัวสะกด บุญ มียอหญิงเป็นตัวสะกด คุณ มีนอเนนเป็นตัวสะกด การ มีรอเรือเป็นตัวสะกด พยาบาล มีลอลิงเป็นตัวสะกด วาน มีลอจุฬาเป็นตัวสะกด เรามาดูความหมายของตัวอย่างคำในมาตราแม่กนกันนะคะ ตะวัน คำว่าตะวัน หมายถึง ดวงอาทิตย์ บุญ คำว่าบุญ หมายถึง การทำความดี การ คำว่าการ หมายถึง สิ่ง หรือเรื่องที่ทำ มักใช้คู่กับคำว่างาน เช่น เอาการเอางาน พยาบาล คำว่าพยาบาล หมายถึง ผู้ดูแลผู้ป่วย เช่น นางพยาบาล วาน คำว่าวาน หมายถึง ชื่อของสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม มีขนาดใหญ่มาก รู้จักกับคำศัพท์แล้ว เรามาทบทวนเกี่ยวกับมาตราแม่กนกันต่อเลยนะคะ มาตราแม่กน คือ มาตราที่มี นอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกด เช่น ตะวัน มีนอหนูเป็นตัวสะกด บุญ มียอหญิงเป็นตัวสะกด คุณ มีนอเนนเป็นตัวสะกด การ มีรอเรือเป็นตัวสะกด พยาบาล มีลอลิงเป็นตัวสะกด วาน มีลอจุฬาเป็นตัวสะกด สนุกกันไหมคะน้องๆ กับเรื่องมาตราแม่กน เห็นไหมคะว่า หลักภาษาไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าเราหมั่นทบทวนและทำความเข้าใจ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ คลิปวิดีโอมาตราแม่กน นะคะ เมื่อกี้ทบทวนกันไปแล้วนะคะว่ามาตราแม่กนนั้นนะคะก็จะเป็นคำที่มีนอหนูยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงและลอจุฬาเป็นตัวสะกดนะคะออกเสียงเหมือนกับ ตัวนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะมีทั้งสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะมาดูตัวอย่างคำในมาตรากล ที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะเช่นคำว่าชื้น บน เพนกังหันบุญคุณอุบล คำในมาตรากลที่ผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะเช่นคำว่ายืนเตือนพานวานอนมารดา นะคะตัวอย่างนะคะเช่นคำว่าวานอนก็คือลิงนั่นเองนะคะคนพาลเกเรก็คือคนที่ชอบเกเรผู้อื่นนะคะมารดาหมายถึงแม่นะคะเทียนไข ช้อน พิน ดวงจันทร์วาฬและก็ปลาตะเพียนค่ะ ผลไม้ ทหาร ภาคเพียร เล่นกล คำศัพท์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะลิ้นจี่ปีขานบ้านเมืองเครื่องบิน ดินสอ พ่อบ้าน การงาน บานชื่น พื้นดิน สิ้นสุด บุตรหลาน หวานเย็น เป็นสุข ทุกร้อนอ้อนวอน ก้อนหิน กินเจ เกสร นอนพัก ตักเตือน เพื่อนกันหมั่นเพียร เขียนอ่าน หารคูณ ปูนขาว ดลบันดาล อ่านข่าวสาร อาหารดีมีโปรตีน นี่ก็คือตัวอย่างของคำในมาตรากลนะคะการบ้านเช่นเคยให้นักเรียนนะคะเลือกคำจากตัวอย่างคำที่คุณครูยกตัวอย่างมาทั้งหมดนี้นะคะมาคนละ5คำ แล้วก็นำมาแต่งประโยค นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ